สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องศูนย์การเรียนรู้ให้ฟังนะครับ 1. ความหมายของศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้หมายถึงการจัดพื้นที่การเรียนทางกายภาพ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถควบคุมการเรียนด้วยตนเอง เป็นรายบุคคลหรือในกลุ่มเล็กตามงานที่โปรแกรมกำหนดให้ โดยการจัดคูหาหรือโต๊ะ และมีสื่อการเรียนในรูปแบบสื่อผสม ช่วยในการเรียนรู้ โดยมีครูสอนคอยแนะนำ ลักษณะของศูนย์การเรียนรู้ มีพื้นฐานจากแนวคิดการศึกษาระบบเปิดในช่วงทศวรรษ 1960 ถึง 1970 โดยการจัดพื้นฐานการเรียนให้ผู้เรียนมีโอกาสควบคุมการเรียนเพิ่มขึ้น เพื่อส่งเสริมการทำกิจกรรมด้วยตนเองหรือโดยกลุ่ม จะจัดให้โดยแบ่งกลุ่มตามที่ได้รับมอบหมายการจัดพื้นที่ที่นี้สามารถจัดภายในห้องเรียนในห้องปฏิบัติการ จะจัดโดยแบ่งออกเป็น 4-6 ศูนย์ ภายในห้องเรียน กลางห้องหรือมุมใดมุมหนึ่งของห้อง หรือแม้แต่ระบบทางเดินก็ทำได้ แต่ต้องสามารถกำจัดเสียงรบกวนต่างๆได้ หรือจัดไว้ในห้องสมุด แต่ละศูนย์จะจัดในลักษณะเป็นโต๊ะหนึ่งโต๊ะ และเก้าอี้อยู่โดยรอบ เพื่อให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเรียน อภิปราย วิจัย แก้ปัญหา หรือทดลองร่วมกัน หรืออาจจัดโต๊ะคอมพิวเตอร์ที่ต่อเป็นเครือข่ายในลักษณะที่สามารถทำกิจกรรมคนเดียวหรือเป็นกลุ่มเล็กได้ นอกจากนี้ยังจัดในลักษณะที่เป็นคูหา เพื่อจัดการเสียงรบกวนในขณะเรียนหรือทำกิจกรรมจากศูนย์ใกล้เคียงหรือเสียงรบกวนอื่นๆ ที่จะทำให้เสียสมาธิในการเรียน คูหายังแบ่งได้เป็น 2 ประเภทคือ คูหาแห้งและคูหาเปียก คูหาแห้งจะประกอบด้วยสื่อการเรียนที่ไม่มีวัสดุอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ส่วนคูหาเปียกจะประกอบด้วยสื่อการเรียนที่เป็นวัสดุอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น เทปเสียง ทีวีมอนิเตอร์ หรือเครื่องเล่นแถบ VCD หรือวีดิทัศน์ และเครื่องคอมพิวเตอร์ เป็นต้น สื่อการเรียนที่ประจำในแต่ละศูนย์ จะอยู่ในรูปแบบสื่อผสม ที่แยกตามกิจกรรมหรือเป็นชุดการเรียนก็ได้ ในการเรียนที่แต่ละศูนย์แยกตามกิจกรรมการเรียนออกจากกัน ผู้เรียนจะแบ่งออกเป็นกลุ่มๆ แต่ละกลุ่มต้องเรียนให้ครบทุกศูนย์ ส่วนศูนย์การเรียนรู้ที่จัดทุกกิจกรรมไว้ในศูนย์เดียว แต่ละกลุ่มต้องเปลี่ยนกันเข้าไปเรียน 2. ข้อดีของศูนย์การเรียนรู้ 1. เรียนตามอัตราการเรียนรู้ของผู้เรียนแต่ละคนหรือในกลุ่ม ศูนย์การเรียนช่วยให้ผู้เรียนเรียนตามความต้องการความสามารถของแต่ละคนหรือผู้เรียนภายในกลุ่ม 2. เรียนรู้อย่างกระฉับกระเฉง ศูนย์การเรียนรู้ช่วยให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในประสบการณ์การเรียนรู้ การตอบสนอง และผลย้อนกลับทันที 3. บทบาทของผู้สอน ศูนย์การเรียนรู้จะเปลี่ยนบทบาทของผู้สอนมาเป็นผู้แนะนำและคอยช่วยเหลือการเรียนมากขึ้น 4. กระบวนการกลุ่ม ส่งเสริมการทำงานเป็นกลุ่ม ภาวะเป็นผู้ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น มีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม 3. ข้อจำกัดของศูนย์การเรียนรู้ 1. ต้นทุนมาก การวางแผน การจัดสร้างศูนย์ การรวบรวม และการจัดวัสดุต้องใช้เวลามาก รวมทั้งการซื้อวัสดุอุปกรณ์ การออกแบบ และการพัฒนาสื่อการเรียนที่จะนำมาใช้ในศูนย์ก็ต้องใช้เงินจำนวนมาก 2. การจัดการผู้สอน ผู้สอนที่จัดการศูนย์การเรียนรู้ต้องมีการจัดระบบและการจัดห้องเรียนที่ดี 4. การประยุกต์ใช้ศูนย์การเรียนรู้ 1. ศูนย์การเรียนรู้สามารถนำไปใช้กับทุกระดับการศึกษา ทุกวิชา 2. ศูนย์ฝึกทักษะ ศูนย์นี้ให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะเพิ่มขึ้น โดยได้รับการสอนจากบทเรียนผ่านสื่อหรือวิธีการอื่นมาก่อน ทักษะพื้นฐานจะทำให้ฝึกและปฏิบัติในศูนย์จนทำให้มีความชำนาญด้วยผู้เรียนเอง 3. ศูนย์ความสนใจ เป็นศูนย์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อกระตุ้นให้เกิดความสนใจใหม่ๆ และให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ 4. ศูนย์สอนเสริม เป็นศูนย์ที่จะช่วยผู้เรียนที่ต้องการเสริมความรู้ หรือทักษะที่ยังไม่เพียงพอจากการเรียนปกติ หรือแยกผู้เรียนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ 5. ศูนย์เพิ่มพูนความรู้ ศูนย์นี้จะกระตุ้นประสบการณ์การเรียนรู้เพิ่มขึ้น หลังจากที่ผู้เรียนได้เรียน หรือทำกิจกรรมบรรลุจุดประสงค์ที่ตั้งไว้แล้ว 6. ศูนย์สำรอง อาจจะเป็นศูนย์สำรองไว้ในกรณีที่มีศูนย์แยกกิจกรรม เมื่อผู้เรียนทำกิจกรรมในศูนย์ใดเสร็จแล้ว จะเข้าไปทำกิจกรรมในศูนย์อื่น แต่ศูนย์นั้นยังไม่ว่าง เนื่องจากผู้เรียนในศูนย์นั้นยังทำกิจกรรมไม่เสร็จ ก็ให้มารอในศูนย์สำรองนี้ โดยมีกิจกรรมที่สอดคล้องกับเรื่องที่ศึกษาเตรียมไว้ อาจเป็นกิจกรรมในลักษณะผ่อนคลาย ซึ่งจะทำให้ไม่ว่างในขณะที่รอหรือรบกวนผู้ที่กำลังทำกิจกรรมในศูนย์อื่น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อศูนย์การเรียนรู้ หวังว่าทุกคนคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ